เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับ ปี สองพันหก สวยใสสีสันเงาวิ้งวับเลยทีเดียวนะครับ สะท้อนเมฆเงาฉ่ำเลยทีเดียวครับ เงาตาแตก รถปี สองพันหก นะครับ ขายกันถูกๆที่ หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง ปี สองพันหก เล่มเอกสารครบ รถสภาพดี ก็ขายกันตามสภาพนี้นะครับ สนใจสามารถไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ ซื้อรถทั้งทีนะครับ ก็ต้องไปดูทดลองขับก่อน เล่มเอกสารครบ รายละเอียดตัวรถนะครับ สีดำภายนอกสวยงามๆ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ท่อแต่งเสียงเพราะๆ นุ่มๆเลยนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าได้ ภายในสวยเดิม ภายนอกเงางามตามนี้ครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีสวยๆถูกๆ ให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ตอนนี้แล้วก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้เกียร์ธรรมดาครับ คันนี้เข้าง่ายเข้านิ่ม พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะหนังสภาพดีไม่ขาดครับ รถสวยโดยรวมและพร้อมใช้งานได้เลย ทำความสะอาดภายในให้ใหม่หมดแล้ว ห้องเครื่องก็สวยสะอาดเงางามเช่นกันครับ ห้องเครื่องบางๆเดิมๆเลย ไม่มีชนครับ ไม่มีรอยชน รูน็อตยังกลมกริบเลยทีเดียวนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆ ขับง่ายเกียร์สับนิ่มๆ แอร์เย็นๆ ภายในกว้างขวางนั่งสบายทั้งคนขับและผู้โดยสารจัดทรงมาแล้วด้วยหล่อๆ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน พื้นที่ด้านหลังสะอาดกว้างขวาง รอยพับ รอยอาร์คยังอยู่ครบๆ ไม่มีชนหนัก ยางอะไหล่แม่แรงมีให้ครับ ตัวอ่างเรียบๆ ภายในเบาะหนังตามนี้ครับ เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้า เบาะสภาพดีครับ ไมล์เพียงแค่แสนนิดๆเท่านั้นเอง แสนสี่เท่านั้นครับ รถปี สองพันหก หกหมื่นแปดพัน บาทครับ คุ้มค่าคุ้มราคา สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับ ปี สองพันหก สวยใสสีสันเงาวิ้งวับเลยทีเดียวนะครับ สะท้อนเมฆเงาฉ่ำเลยทีเดียวครับ เงาตาแตก รถปี สองพันหก นะครับ ขายกันถูกๆที่ หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง ปี สองพันหก เล่มเอกสารครบ รถสภาพดี ก็ขายกันตามสภาพนี้นะครับ สนใจสามารถไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ ซื้อรถทั้งทีนะครับ ก็ต้องไปดูทดลองขับก่อน เล่มเอกสารครบ รายละเอียดตัวรถนะครับ สีดำภายนอกสวยงามๆ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ท่อแต่งเสียงเพราะๆ นุ่มๆเลยนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าได้ ภายในสวยเดิม ภายนอกเงางามตามนี้ครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีสวยๆถูกๆ ให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ตอนนี้แล้วก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้เกียร์ธรรมดาครับคันนี้เข้าง่ายเข้านิ่มพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะหนังสภาพดีไม่ขาดครับรถสวยโดยรวมและพร้อมใช้งานได้เลย ทำความสะอาดภายในให้ใหม่หมดแล้ว ห้องเครื่องก็สวยสะอาดเงางามเช่นกันครับห้องเครื่องบางๆเดิมๆเลย ไม่มีชนครับไม่มีรอยชน รูน็อตยังกลมกริบเลยทีเดียวนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆขับง่ายเกียร์สับนิ่มๆแอร์เย็นๆภายในกว้างขวางนั่งสบายทั้งคนขับและผู้โดยสารจัดทรงมาแล้วด้วยหล่อๆ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน พื้นที่ด้านหลังสะอาดกว้างขวางรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบๆไม่มีชนหนัก ยางอะไหล่แม่แรงมีให้ครับตัวอ่างเรียบๆภายในเบาะหนังตามนี้ครับเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าเบาะสภาพดีครับไมล์เพียงแค่แสนนิดๆเท่านั้นเองแสนสี่เท่านั้นครับรถปีสองพันหก หกหมื่นแปดพันบาทครับคุ้มค่าคุ้มราคา สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ